สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีครับเนาะอ่าวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในชั่วโมงที่สี่ก่อนทานข้าวนะครับเดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอ เล็กๆน้อยๆให้นักเรียนดู
สาธิตเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ ที่มีนะครับสองประเภทนะครับ
ตั้งใจดูดีนะ
ล้อและเพลานะครับ แล้วก็มีสกรูนะครับ ก็คือมีมีล้อมีคานและมีพื้นเอียงนะครับ ขั้นตอนในการสาธิตเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ เริ่มจากเราจะเราจะหมุนล้อและเพลานะครับ ให้เชือกดึงไม้ผ่านทางสกรูนะครับ เพื่อให้ด้ายไปชนกับเชือกนะครับ หลังจากนั้นด้ายจะตกใส่แก้ว และแก้วจะทิ้งน้ำหนักทำให้รอกทำงานนะครับทำให้คานเนี่ยที่เป็นคานเองครับ หลังจากนั้นลูกปิงปองจะไหลหย่นไปทางพื้นเอียงนะครับ และลูกปิงปองก็จะชนเข้ากับโดมิโนก่อนที่ลูกปิงปองจะตกลงแก้ว และโดมิโนจะผลักให้น้องตกเข้ากับแก้วครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่แหละครับ ขอบคุณครับ
อ่ะ จากที่ให้นักเรียนดู ของ ที่เขานำเสนอเมื่อกี้ ใช้เครื่องกลอย่างง่ายประเภทใดบ้าง
คาน
อ่ามีอะไรบ้างนะ อ่าที่เห็นน้องเขามี
คาน
มีคาน
โล
มีรอก
ล้อ
ล้อและเพลา
สกรู
สกรู
พื้นเอียง
อ่าพื้นเอียงใช่ไหมครับอ่าเขาดึงเครื่องกลอย่างง่ายมาใช้นะในสิ่งประดิษฐ์ของเขานะครับแล้วที่เราเรียนมาแล้ว เครื่องกลอย่างง่ายที่เราเรียนมาแล้วมีทั้งหมดกี่ประเภท
หกประเภท
อ่ามีทั้งหมดหกประเภทด้วยกันและไอ้เครื่องกลอย่างง่ายที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
อำนวยความสะดวก
อ่าสร้างความสะดวกสบายมีอะไรอีกไหม
อำนวยความสะดวกให้แก่
อ๋อช่วยผ่อนแรงในการทำงานนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเครื่องกลอย่างง่ายจากที่เราเรียนพื้นฐานมาแล้วมีหกประเภทนะครับช่วยอะไรผ่อนแรงนะครับที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อผ่อนแรงเรานะครับเนาะอ่ะในชั่วโมงนี้ เราก็จะมาพูดถึง นะครับการประยุกต์ใช้เครื่องกลอย่างง่ายในชีวิตประจำวันของเรา นะเราจะประยุกต์ใช้เครื่องกลอย่างง่ายนะครับอ่ะก็จะจบในเรื่องของเครื่องกลละอ่ะเดี๋ยวมี เกมให้เล่นนิดหน่อย ทายหมายเลข เอาง่ายๆเลยนะกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งนะตรงนี้เนาะขอสักหนึ่งตัวเลข ตัวเลขที่ชอบชอบอยู่ในใจเลย อ่าเลขห้านะครับกลุ่มที่หนึ่งเลขห้า อ่า กลุ่มที่หนึ่งพอจะทายได้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เปิดมาเนี่ย คืออุปกรณ์ชนิดใด อ่า ลองมาสักหนึ่งอย่างสักหนึ่งอย่าง ได้ไหม อ่าไม้ หนึ่งหนึ่ง สอง สามโอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้คะแนนแล้วอ่ะกลุ่มต่อมากลุ่มที่สองเลือกมาสักหนึ่งอย่าง หมายเลขหมายเลขหมายเลขหนึ่ง
มีซุ้มด้วย
อ่ะ คืออะไร คือคาน คานยังไม่ถูก อ่ะกลุ่มที่กลุ่มที่สามกลุ่มที่สามได้หนึ่งหมายเลข
รู้จักได้แล้ว
หมายเลข เลยกลุ่มที่สามหนึ่งหมายเลข หมายเลขอะไรก็ได้ หกห้าหกเลย อ่ะอุปกรณ์นี้มีชื่อว่าอะไร หมายเลขกลุ่มที่สาม อุปชื่อ อ่าขวานขวาน อ่าถูกต้องนะครับขวานอ่ากลุ่มที่สามได้หนึ่งคะแนนแล้วนะได้หนึ่งคะแนนแล้วนะหนึ่งคะแนนแล้วนะ อ่าคำถามคือขวาน เป็นเครื่องกลอย่างง่ายประเภทใด
ริม
เออลิ่มถูกต้องถูกต้องอ่ะมีให้เลือกมีให้แก้ตัวมีให้แก้ตัว อ่ะกลุ่มที่สี่กลุ่มที่สี่เลือกสักหนึ่งหมายเลข
ห้าค่ะ
หมายเลขห้า
ไขควง
โอ้โหไขควงถูกต้องถูกต้องให้ให้กลุ่มอื่นเล่นเลยอ่ะ คำถามคือจะได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนอยู่ที่นี้ไขควง คือเครื่องกลอย่างง่ายประเภทใด
ลิ่ม
ไม่
โอ้ไอ้ยแต่มันมันตอบ
อ่ะอ่ะกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งได้ไหม สกรูสกรูยังไม่ถูก กลุ่มสองได้ไหมกลุ่มสอง มันมีอันใหญ่แล้วก็มีอันเล็ก อ่าล้อและเพลาล้อและเพลาใช่ครับตัวจับคือล้อนะไอตัว อ่า ไขควงตัวด้ามเล็กคือเพลาอ่าอีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ นั้น อนุญาตให้ได้หนึ่งคะแนนนะได้หนึ่งคะแนนอ่ะกลุ่มหนึ่งเลือกสักหนึ่งหมายเลข หมายเลขสอง
โอ้รู้เลย
อ้าวอ้าวอ้าวหยิบหัวมาแล้วพระหรือเปล่า อ่าอุปกรณ์นี้มีชื่อว่า ไม่รู้ ไม่ได้คะแนนแล้วอ่ากลุ่มสองให้หนึ่งหมายเลข หมายเลขห้า อะไรอะไรอุปกรณ์นี้มีชื่อว่า หนึ่ง สอง อะไรนะ ล่อถูกต้องถูกต้องล่อ ก็เป็นเครื่องกลอย่างง่ายประเภท เครื่องกลอย่างง่ายประเภท ประเภท กระลอกกระจกแค่นั้นเองอ่ามีกลุ่มไหนได้คะแนนบ้างยกมือ ท้ายท้ายชั่วโมงเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานเห็นไหมครับว่าการนำหลักการของเครื่องกลอย่างง่ายเนี่ยมาใช้ ประดิษฐ์สร้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้เดี๋ยวครูมีของมาให้นักเรียนนะครับแล้วให้เวลานักเรียนประมาณยี่สิบนาทีในการนำอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย ไปสร้างเครื่องกลประดิษฐ์เครื่องกลอย่างง่ายออกมาในกลุ่มของตัวเองนะครับพร้อมทั้งออกมา นำเสนอสิ่งที่ต้องนำเสนอมีอะไรหนึ่งชื่ออุปกรณ์ที่นักเรียนสร้างขึ้นมาสองวัสดุอุปกรณ์ที่ได้ไปและสามใช้ เครื่องกลอย่างง่ายประเภทใด นะครับใช้เครื่องกลอย่างง่ายประเภทใดอนุญาตนะอนุญาตนะให้ใช้โทรศัพท์ในการสืบค้นได้ เพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสนุกอ่ะกลุ่มที่หนึ่งตัวแทนสองคนออกมารับอุปกรณ์ของตัวเอง อยากได้ไหนเอาไปเลย ไปเลย อ่า ไป ไม่รู้เลยว่า อ่ะกลุ่มที่สองมา เอาไป เอาเลย เลือกเอานะอยากได้อะไรเอาไปนะอ่ากลุ่มที่สามมีเวลาให้ยี่สิบนาทีนะลงมือเลยลงมือเลย ครับ ให้เพื่อนช่วยให้เพื่อนช่วย อ่ะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่มา อ่าประดิษฐ์ของตัวเองเลยนะ เขียนลงมาด้วยว่าชื่ออะไรประดิษฐ์อุปกรณ์ยังไงแล้วก็ ใช้เครื่องกลประเภทไหนครับ เอาไปเขียนชื่อ แล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ใช้เครื่องกลประเภทไหน อ่ะ อนุญาตให้สื่อค้นค้นหานะครับเกี่ยวกับ การใช้ประโยชน์เนาะการใช้ประโยชน์จากเครื่องกลอย่างง่ายนะครับ การประยุกต์ใช้ เครื่องกลอย่างง่ายประดิษฐ์ออกมามีเวลายี่สิบนาทีนะให้แค่ยี่สิบนาทีนะ ครับเออระวังนะระวังนะใช้ระวังมือของเราระวังมือ
แบบนี้ก็ได้แบบ
เออ อันนี้ให้เขียนชื่อ สิ่งประดิษฐ์ที่เราแล้วก็วัสดุอุปกรณ์แล้วก็เครื่องกลอย่างง่ายประเภทใดที่เรานำมาใช้ไอ้ไอ้สิ่งที่เราประดิษฐ์ใช้เครื่องกลอย่างง่ายประเภทใดบ้าง ประดิษฐ์ของตัวเองเลยนะลองสืบค้นได้นะว่าเอามาประยุกต์ใช้ยังไงได้ครับ ไม่ ลองคิดดูนะ เออได้
ดาว
นะ ไม่มีเสริมให้แล้วนะไม่มีเสริมให้แล้วนะ
เดี๋ยวไม้มันเรียว ถ้าจะทำแบบนั้นมันต้องใช้ไม้หกไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเสริมให้แล้วนะ ยี่สิบนาทีนะมีคะแนนด้วยนะ เออ ทีนี้จะทำเป็นอะไร ทำเป็นรถ ทำเป็นรถไงอ่ะ ไอ้ถุงนี้จะทำเป็นอะไร ปัด
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่ก้านลูกโป่งเหรอ ก็เนี่ยก้านลูกโป่ง
ไอ้ถุงนี้ทำอะไร
มัน มันมันเข้ารูได้เปล่า
อ๋อฝั่งนู้น อ่ะดูนะช่วยเพื่อนเลยนะมีเวลาแค่ยี่สิบนาทีนะ
เนี่ย ไม่
ตอนนี้หมดไปแล้วสามนาที ครับหมดไปแล้วสามนาที
ไม้นั้นมันงอ
เออ ดูนะ
เอ้ยเอาปากกาข้างล่าง
ช่วยกันช่วยกัน ได้ไหมตรงนี้ทำอะไร เออยาวไปไหม ใจเย็นใจเย็นโตเลยไอ้อุปกรณ์ไม่ดี อืม ทีนี้ทำอะไรนะเขียนก่อนเลยเขียนก่อนเลยในระหว่างที่รอเพื่อนเห็นไหม เออ ในระหว่าง ที่รอเพื่อน
ฝั่งโน้น
เขียนชื่อชื่อสิ่งประดิษฐ์ของเราชื่อว่าอะไรบ้าง
รถคุณปู่ อะไรคุณเนี่ย
ฮะชื่อว่าอุปกรณ์ แล้วก็ในสิ่งประดิษฐ์ของเรานะใช้หลักการเครื่องกลอะไรบ้าง เครื่องกลอย่างง่ายใช้ประเภทไหนบ้าง ในระหว่างที่นั่งคนอื่นก็รอ ได้พอ ใช้เวลาไปสี่นาทีแล้วนะ
ดมกาวดมกาว
แล้วนี่ก็วาด
ใช่ใช่
ไม่ไม่ทำไมเราไม่เอาอันนี้ไปเราก็ล็อกตรงนี้เลย ล็อกนี้ปุ๊บแล้วก็เอาฝาปิด
หมุนไหมหมุนไหมมันจะหมุนไหม
มันหมุนไงครู
อื
ไม้หมุน
ม อ๋อ
ไม้กลางอะหมุน
ได้ได้เออนี่ก็เขียนไป ถ้ามันมีพื้นที่ว่างก็ระบายสีไปเลยวาดรูประบายสี
ไม้
อ้าว นี่ไงถ้าทำเป็นตามแบบอ่ะมันจะหักครึ่งไม้
อ๋อคือท้ายอะค่ะ อ๋อ ใช้ปืนกาวลง เพราะฉะนั้น
เราไม่มี
ประเด็นหลักๆคือไม้เราสั้น
ก็หักเพิ่มแต่ง
เราต้องเอาอันเนี้ยสั้นๆลง ต้องเอาตัวรถอะสั้นลง
เออประยุกต์ประยุกต์ประยุกต์
ก็ประมาณนี้ไง
เออต้องเอาตัวรถสั้นลง
อ่ะก็ตัดอันนี้ลงอีกนิดนึง
แล้วก็
อืม ประยุกต์เอาประยุกต์เอาได้
อย่างนั้นต้องเอาเอาข้อมือแบบให้ให้มันมีความยาวขึ้น
อย่างนี้ระวังมือนะใช้มือไม่ใช่มือแบบ เอาดีๆเอาดี
ประมาณนี้ใช่ไหม
เอาให้ขาดนิดนึงค่ะเลย
เอานี่แหละครับ
ถ้าประมาณนี้รถเราจะเล็กลง
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ เดี๋ยวนี้ช่วยช่วย
เอาตรงนี้เป็นตัวหมุนนะ
นี่ไง อันนี้ได้แล้ว ไอ้ ได้ไง
แล้วตัดตรงนี้เป็นตัวหมุน
ได้ไหมเอ่ย อ้าวเดี๋ยวจะหมดเวลานะจะได้นำเสนอแล้วนะ
หนีบตรงที่เป็นชิ้นๆนะแล้วก็เอามาเป็นตัว
หมุนตัวไหน
ตัวหมุนที่มันจะเป็นอะไรมาติดกับหนังยาง
ยังยัง ได้ไหม
ที่แค่จะติดเลย
อ้าวมีการนำเสนอมีผลงานมีชิ้นงานของตัวเองนะ
ไปเตะความประหยัด
ใช่เหรอ
เฮ้ยเกิดอะไรเนาะ ฮะ
ไม่ถูกกว่าข้างนอก
ไม่ลงอ่ะ
ยายาตรง
ต้อง เอา ใช้อุปกรณ์ได้หมุนก่อนหมุนก่อนระวังมือระวังมือเออ
ตามยายาก็ยาว
แล้ว อันนี้หมุนอ่ะอันนี้ติดนะ หมุนเนี่ยเนี่ย เป็นเชือกเชือก
พาไหม
อ่าแล้วอันนั้นต้องเจาะ เจาะลงล่างหรือเจาะลงข้าง
อ๋อรู้ละ พอนึกออกละ ว่าเราเอาไม้ประมาณนี้
นี่ไง นี่ใช่ไหมเออ
รถเราจะเล็กใช่ไหม จะรถเล็กอ่าแล้วประมาณนี้
ยังไม่ได้สร้างไอ้นี่เลยหัวเลยหัว
เอาให้ติดล้อได้ด้วยนะ
ก็ใช่ไงติดล้อ
สร้างหัวเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
เงือบลองเอาไม้มา
อ่ะลองดูลองดู
ไม้สั้นไป
แล้วดูสิ่งประดิษฐ์ไทยออกมาเป็นยังไง
อันเนี้ยควรเอาไว้ตรงหัว อันเนี้ยเอาไว้ท้ายเพราะหัวมันสั้น
อ่า
นี่ไงดูหัวหัวเด็ก
อ่าดู ได้ไหมเอ้ยหมดไปสิบนาทีแล้วนะ
ทำแบบสามเหลี่ยมเลย
นั่นแหละ
สิบนาทีแล้วนะสิบนาทีแล้วนะ
สามเหลี่ยม
ยังไม่ไปค่ะ
อันนี้เราก็ต้องตัดให้มันสั้นลง มั้ง
อ่าได้ไหม
ไม่อะนะเราต้องตัดเป็นสองฝั่ง เพราะมันคือท้าย จะบอกนะว่าจะทำให้แบบแมวแมวกวักอะที่กูมันกดได้ ที่มันกดได้ ใช่นะ
ได้ไหม
มันต้องจับกาวด้วยนะ ต้องจุดแล้วก็จับแล้วก็แปะ
ตามอยู่
ปั้นเป็นวงกลมแล้วก็แปะ
เฮ้ย เยอะไปไหม
ไอ้มดรับจ็อบ ปออภิสร
นะ
ปรสิตจบ
โอ้ยได้ได้แล้ว
สอ
เอาก็เดี๋ยวที่ร้อยคะแนนเราก็ได้เท่านั้นไง
สลา
ได้เท่าไหร่เท่านั้นตามเวลาที่กำหนด
แล้วก็ สลาเราเรือ สลาเราเรือเราเรือ เออใช่เราเรือเลย
ได้ไหมอ้าวผ่านไปสิบนาทีแล้วนะ
เรือธรรมดาแหววก็
ขอ
สแลว
แล้วปกติ
เป็นปกติ
ขอวอแอนรอแหวน
ไม่ วัวแหวนสองตัว
ไม่ใช่ไงกูก็เคยเขียนอย่างนั้นกูก็เลยบอก
อ๋อหี
ทำต่อ
ตัวนั้นนะหอ มาเรามาลงกาวหอหีบวอแหวนวอแหวน
ไม่แทงทะลุเหรอ
เอาได้ไหมได้ไหมคอมพิวได้ไหมติดไหม
โว้
ผมบอยเล่นครับผมไม่รู้ครับ
แล้วมันลงยังไงมันจะไม่ดับอ่ะ
ก็เอาแค่ตรงหัวมันเอาข้างๆ
อ้าวเกือบไหมเนี่ย ห้านาทีแล้วนะสิบนาทีแล้วนะ อ่า
อ่ะเปลี่ยนเลยไม่ติด
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย
มึงไม่ชอบไปเช็คอ่ะ ข้างๆนั่นแหละ มันเยิ้มๆแปลกๆมึงไม่ต้องขยับหรอก
Stop แล้ว อืม